โอ้ยหัวยังฟูเลยอ่ะ สวัสดีค่ะทุกคน หน้ามันหัวฟูมาก อ่าตอนนี้ เดี๋ยวนะจะบอกว่าไงดี ทันไหมคะเพิ่งจะเพิ่งจะไลฟ์เลยค่ะ เดี๋ยวนะ หน้าดำไหมทุกคน รู้สึกว่าหน้ากินมืดมากอะมืดไหม
เอาเอามุมไหนก่อน เดี๋ยวมุมนี้ต้องมี prop แต่ว่าจะยังไม่กินนะเพราะว่า
เออนี่ไลฟ์อยู่
เอาเหรอ
เออไม่เป็นไร
ไลฟ์แล้วเหรอ
เออไลฟ์เลยแบบสั้นๆ
อันนี้ไหน ไอ จี
หูห้าร้อยกว่าคนเนี่ยเข้ามา
ไอ จี TikTok
ไอ จี หน้าดำไหม หน้ามืดไหมแอบลองเข้าไปดูโทรศัพท์ตัวเองก่อน
อ่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้กินอยู่ที่ร้านกาแฟร้านกาแฟเออเป็นร้านคาเฟ่แถวบ้านนะคะแต่นี่กินออกมาข้างนอกไม่ไม่มีคนก็เลยแบบ ถอดแมสเนาะ อืมเป็นด้านนอก หน้าเต็มอาบน้ำคืออะไรพี่แก เปล่าที่วันนี้ที่มาไลฟ์เพราะว่าคือบรรยากาศที่เนี่ยสวยด้วยเดี๋ยวให้ดู เห็นไหมมันจะแบบสไตล์ยุโรปยุโรปหน่อยเนาะแล้วก็ ที่นั่งฝั่งนี้ให้ดู น่ารักดีอ่ะ
มันช้าอยู่
เฮ้ยแสงฝั่งนี้สวยกว่าเราย้ายที่มา
ช้าอยู่
ย้ายไปฝั่งนี้ อ่า
เน็ตช้าหรือเพราะอะไร
หน้าแบบว่า ซินเจ้าซินเจ้าแปลว่าสวัสดีใช่ไหมคะของเวียดนาม มีคนถือให้แล้วจ้า
อะไรอ่ะ
วันนี้ออกมาถ่ายรูปเล่นด้วย
เช็คกล้องหน้าหน่อยไหมทำไมมัน
ฮะ
หรือเพราะเน็ต
เสียงฝนจ้าไม่ใช่เสียงน้ำฝักบัว พี่แกบอกว่าหน้าเต็มอะอะไรนะหน้าเต็มอาบน้ำอะไรเงี้ยออกมาข้างนอกวันนี้ก็คือออกมาว่าจะมา
ให้เขาดู
ถ่ายงานนิดหน่อยนะคะแล้วก็ อัปเดตลง อินสตาแกรม จะได้มีรูปสวยๆให้ทุกคนดูอยู่แถวบ้านนะคะอยู่ร้านกาแฟคือวันนี้จริงๆที่มาไลฟ์เพราะว่าอยากจะมา ถาม feedback ทุกคนเกี่ยวกับเรื่องละครกระเช้าสีดาว่าเป็นยังไงบ้างอาทิตย์หน้าเราจะเริ่มตอนใหม่แล้วแต่เป็นวันพฤหัสก็เลยอยากให้ทุกคนอ่ะดูวัน ดูวันตั้งแต่วันพุธเลย ก่อนคือดูตั้งแต่วันพุธเลยเพื่อแบบเรียกน้ำย่อยจะได้แบบว่าพอวันพฤหัสปุ๊บตอนใหม่มันจะได้แบบมันอ่ะมันจะได้แบบโอ้ยสนุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> มีคนบอกว่าเด็กดื้อต้องโดนอะไรคะเฮ้ยอันนี้น่าทำนะแอม แล้วกินก็กำลังแบบว่าออกมาหาหาคอนเทนต์ทำอะไรอย่างงี้ด้วยค่ะ เอ่อขาขาตั้งกล้องกินเบี้ยวนิดนึง ตอนแรกคิดว่าน้ำจะฝักบัวอ๋อไม่ใช่ค่ะที่กินออกมาไลฟ์ข้างนอกเพราะข้างในอ่ะมีคนเราไลฟ์ข้างในไม่ได้เนาะก็เลยออกมาข้างนอกก็เลยจะได้เปิดแมสได้ อยากดูตอนใหม่มากเลยค่ะ รอดูนะคะ วันพฤหัสที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม แต่ว่าอยากให้ทุกคนดูพร้อมกันวันที่ ยี่สิบ แล้วก็มาช่วยกันปั่นทวิตกันทุกคน เนาะกินรู้สึกว่ากินพอดูแบบว่าเวลาแบบ ดูเวลาดูละครไปด้วยแล้วก็ปั่นทวิตไปด้วยมันสนุกมากเลยนะ สนุกมากเลยค่ะ สวัสดีนะคะทุกคนลำนำเธอมันไลฟ์ใช่ค่ะลำนำไลฟ์แต่ว่าแต่ว่ากินไม่ไลฟ์นะคะกินน่ารักค่ะ
กำลังอยากบอกอะไรกับลำยองไหมคะ
อะไรนะ
อยากบอกอะไรกับลำยองไหมคะ
<laughs> กับพี่นุ่นลำยองใช่ไหมคะ ลำยองก็คือสนุกมากลำนำกับลำยองคนละคนกันนะคะ แต่เราก็สามารถเอามาเชื่อมกันได้ สวัสดีค่ะ อยากดูเธออยู่แล้วสนุกมากเลยชอบมาก วันพุธพฤหัสก็คือจองคิวหน้าทีวีเลยนะคะทุกคน ห้ามพลาดนะคะ ห้ามพลาดจริงเปิดเลยช่องวันสามสิบเอ็ดนะคะ ตอนสองทุ่มครึ่งนะคะ อยากให้ทุกคนดูกินบอกเลยว่า หลังจากนี้มันจะสนุกมาก มันจะมันมาก ทุกคนจะแบบ หยุดดูไม่ได้จริงๆ อืม ขอบคุณมากค่ะ มีคนบอกว่าพี่กินเล่นดีมาก หัวเถิกมากกิน หน้ามันด้วย หน้ามันไหม
กล้องเอียงแล้วอ่ะ
ลำนำเจอกันไหมคะ เธอมันร้าย อุ้ย จะบวกเงี้ยเหรอคะ เราไม่บวกนะคะ เราไม่บวกกันนะคะ อุ้ยมีแบบ
เขาถามว่าอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
วันนี้หนูไปฉีดวัคซีนมาปรากฏว่าเป็นได้แค่พี่น้อง
ไปฉีดวัคซีนมาปรากฏว่าเป็นได้แค่พี่น้องหมายถึงอะไรอ่ะ นี่ก็คือไม่ทันมุกนะ จริงๆ คนบอกสวยมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
จับให้แป๊บนึงเลยขอขอขอตั้งขอตั้งแขนหน่อย
อะไรนะ
ขอตั้งแขนหน่อยนะ ต่อแล้ว เอายังไง
เดี๋ยวมาเดี๋ยวเธอเอง
เขาเปลี่ยนไปข้างนี้
แม่ติดมาก มีคนถามว่าพี่กินใช้ยาสีฟันอะไร
ใส่ ต้องเข้าพูดต้องพูดชื่อต้องเข้า
เออใช่ ใช้ยาสีฟันปกติทั่วไปที่ขายตามเนี่ยแหละค่ะ ในแบบซูเปอร์มาร์เก็ตนี่แหละ Oral-B อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่าพูดชื่อ
อ๋อห้ามพูดชื่อ พูดได้
ถ้าพูดแล้วต้องเข้า
ต้องเข้า ถ้าพูดแล้ว Oral-B ต้องเข้า เล่นเป็นลำนำแล้วอินมากลำนำร้ายสุดๆไปเลย ขอบคุณค่ะ ตั้งแต่หนังอยู่เล่นไปคิดถึงมากๆเลย อย่าทำลายน้ำพิงนะลำนำ ไม่ทำลายน้ำพิงแต่ว่าเราจะไม่ทำลายด้วยการแบบ เอ่อ ทุบตีกัน อาจจะมีตบกันบ้างอะไรเงี้ย แต่ว่าเราก็จะใช้วิธีทางความคิด น้ำพิงเขาก็จะแบบใช้วิธี วิธีการจัดการการบริหารของเขาก็จะใช้วิธีคิดในการที่จะจัดการกับลำนำเนี่ยค่ะ ต้องต้องโตต้องดูต้องดูบอกเลยว่าตาม character แหละลำนำก็จะเป็น feel แบบว่า เหมือนจะฉลาด แต่ก็แบบสุดท้ายก็เหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนขุดหลุมฝังตัวเองอะไรเงี้ย เออ
มีคนเรียกคุณรำนำ
คุณดำนำด้วยค่ะ
รำนำด้วยนะไม่ใช่ลำนำรอลิงนะ
อ๋อ อ๋อเหรอ สวัสดีจากเยอรมันจาก อุ้ยสวัสดีค่ะจากเยอรมันเลยเหรอคะ เหมือนรู้สึกเหมือนว่าจะมีหลากหลายประเทศมากเลยเนาะใช่ไหมคะ มีคนถามว่าพี่กินใช้ยาสีฟันอะไร แล้วก็สระผมยาสระผมด้วยที่ใช้แบบทั่วไปเลยค่ะทุกคน อันนี้คือกินเป็นคนผมตรงมาก มันก็เลยตรงมานี่กินสระผมมาด้วยนะคะ
ที่จริงคือนางฟ้าไม่ใช่คน
ทำไมธันวาธันวามีการจอยด้วย ธันวาเธออยู่ไหน ธันวาจอยเข้ามาในไอจี ในไลฟ์ด้วยเหรอ รักลำนำจัง เดี๋ยวนะ ไม่เคยดูละครเราเลยจะมารักลำนำจังอะไร
เออเออเออ
แหม ใช่ตอนใหม่คือพีคมากทุกคน เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะ พุธพฤหัสจองทีวีนะคะ ใครจะมาแย่งก็บอกว่าห้าต้องดูช่องวันสามสิบเอ็ดเท่านั้น ช่องวันสามสิบเอ็ดพุธพฤหัสสองทุ่มครึ่งเท่านั้นนะคะ ให้ดูตั้งแต่วันพุธเลยทุกคน แล้วไปเจอกันในทวิตเตอร์นะ
ก็เป็นมุมไกลๆนะอ๋อมองไม่เห็น
เออ มาครับกม เชิญพี่ธันวามาหน่อย แหมเดี๋ยวลองดูดิว่า
ไม่งั้นต้องใช้ขาตั้งกล้องแล้วป่ะ
นี่กะว่าจะไลฟ์แค่แบบสิบห้านาทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาทักทายแฟนๆทุกคน แหม มาดูทุกตอนเลยล่ะธันวา พี่กินสูงเท่าไหร่สูงร้อยเจ็ดสิบนะคะ ถูกต้องค่ะ ตอนหน้าจะเป็นคุณลำนำนะคะ ไม่ใช่อีลำนำอีกแล้วค่ะ
มีคนบอกว่าแอดทันวัฒน์บอกว่าแล้วไม่รักพี่กินเหรอรักลำนำ
เอ๊ะ มันต้องทำยังไงนะ ถ้าจะจอยอ่ะ ลืมตลอดเลยอ่ะ
ต้อง request มาปะ
อ๋อ ดูดิเขาจะจอยไหม ทวิตเดือดแน่ค่ะ ถูกต้องค่ะอาทิตย์หน้าทวิตเดือดแน่ทุกคน เพราะฉะนั้นเรามาปั่นให้ทวิตติดเทรนกันนะคะ อื้อตื่นเต้น พอเห็นละครชักสีดาติดเทรนแล้วก็แบบตื่นเต้นอ่ะ ดีใจ
ทุกคนต้องนั่งเลย
ที่ว่า อินไว้ไปแล้วแต่ธันวาน่าจะทำไม่เป็นว่า ไม่ได้กดรับเว้ย
วันนี้กล้องเอียงมากแล้วอ่ะ ช่วยจับให้มันตรงด้วยนะคะ
เขาไม่จอยอ่ะทุกคน เขาน่าจะทำไม่เป็นมั้ง
ไม่จอยคือเขาไม่สนุกใช่ไหม
<laughs> ใน Google ทำไมบอกว่าพี่กีสูงร้อยเจ็ดสิบสามคะ อ๋อ บางทีในข้อมูลในแบบ Google หรือ Wiki มันก็จะแบบมีคลาดเคลื่อนบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
เมื่อย
มาเถอะ
คือ
ชอบไปกินเรื่องขมิ้นกับปูนแล้วก็แก้วของโอ้ยขอบคุณมากเลยค่ะ มีโอกาสจะแวะไปอุดหนุนแพนเค้กของพี่กิน อ๋อ แพนเค้กร้านปิดไปแล้วนะคะทุกคน ไม่เป็นไรนะคะ <laughs> ไม่มีแล้วร้านแพนเค้กนะคะ ธันวาเขาแบบขึ้นมาว่า is unable to join นะคะ เขาน่าจะติดธุระอะไรอยู่ ไม่เป็นไร เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าก็ได้เนาะ ไว้ค่อยแบบ คุยกัน
ถ้าพี่กรีนอ่านเม้นหนูหนูจะไปเรียนต่อ
ถ้าพี่กินอ่านเม้นหนูหนูจะไปเรียนต่อ ไปเรียนต่อค่ะ
ไปค่ะ
ไปค่ะ เราสนับสนุนให้เยาวชนไทยเด็กไทยทุกๆคน เอ่อ ใส่ใจในการเรียนนะคะ ต่อให้เรียนออนไลน์ก็ตาม
ฝากไปเรียนต่างประเทศ
<laughs> หรืออะไรก็ตาม Hi from Burmese เหรอคะ โอ้ Hi ตอนเรื่องขมิ้นกับปูนพี่กินพันทิปเด็ดมากจริงป่ะ เออ ตอนนั้นแบบไม่ค่อยได้แบบเล่นโซเชียลเท่าไหร่ก็เลยไม่รู้ว่าเดือดขนาดไหน โอเค น่าจะแบบพอหอมปากหอมคอเนาะ มาทักทายทุกคนนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวตอนเย็นๆจะไปทักทายทุกคนใน TikTok อีกทีหนึ่งนะคะ งั้นตอนนี้เดี๋ยวกินขออนุญาตแบบไปถ่ายรูปแล้วก็ ดื่มน้ำที่เพิ่งสั่งมาจากที่ร้านเนาะเขาจะได้รู้สึกว่าแบบกินไม่ได้มาใช้พื้นที่ในการมาไลฟ์เราควรจะกินน้ำร้านเขาด้วย
รีวิวไหม รีวิวไหม รีวิว
แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากมาร้านนี้นะคะสวยๆนะ นี่บอกเลยว่าแบบ ไม่ได้แบบว่าทางร้านไม่ได้ให้อะไรนะคะ นี่คือมาเองแค่มา
ร้านสวย
ร้านกาแฟใกล้บ้านรู้สึกว่าร้านสวย ชื่อร้านว่ากราเซีย กราเซีย
เจลาโต้
กราเซียเจลาโต้
สักอย่างหนึ่งอ่ะ
กราเซียเจลาโต้
แล้วก็มีอีก
อยู่ในซอยวัดตะเคียนหาไม่ยากพิมพ์ว่ากราเซียก็ได้ค่ะ search ใน Google Map ก็จะเจอนะคะ
ราเซียเจลาโต้ก็เจอ
เออร้านนี้น่ารักดีแล้วก็ค่อนข้างร้านค่อนข้างกว้างด้วย แล้วก็มีการเอ่อแบ่งพื้นที่ social distancing ได้ดีเลยนะคะ ก็แนะนำค่ะ
นี่ไงชื่อร้านราเซียเจลาโต้แอนด์คอฟฟี่
โอเค ร้านชื่อกราเซียเจลาโต้แอนด์คอฟฟี่นะคะ นี่เห็นไหมทุกคน อันที่เป็นสีแดงๆเนี่ยค่ะ อยู่ใกล้บ้านกินมาก เลิศมาก เดี๋ยวกินก็
ขับมาสิบนาที
จะแวะคาเฟ่ไปเรื่อยไปถ่ายรูปเล่นมาอัปเดตทุกคนนะคะ ไปก่อนนะ บ๊ายบายทุกคนอย่าลืมดูละครกระเช้าสีดานะคะพุธพฤหัสสองทุ่มครึ่งทางช่องวันสามสิบเอ็ดนะคะ ฝากลำนำไว้ในดวงใจทุกคนด้วยนะคะ เกลียดลำนำได้แต่ว่าอย่าเกลียดกินนะ บ๊ายบาย ไปแล้วทุกคน สวัสดีค่ะ